ขอบคุณไปสนธยาก่อนที่จะลา จะกลับบ้านขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกุศลขอบคุณอีกครั้งที่มาร่วมงานจบกันแล้วกลับสู่บ้านสา ขอบคุณนะ เป็นอย่างมากที่มาใจอาสา ในวันนี้น้องขอบคุณอีกครั้งที่มาเรียกร้องวันเดียวเรา สร้าง บ้านก็อยู่ไกลแต่ส่งใจมาเยี่ยมหัวใจเต็มเปี่ยม ในความสำคัญทำขนาดวันนี้ไม่ไพเราะถูกใจต้องกราบขออภัยทุกถ้อยที พูดถึงบายศรีวันนี้ช่างสวยสด ที่ตั้งปรากฏ เป็นที่สถานยอมรับว่าที่มือเย็บชำนาญ ควงคู่ควงร่างกัน สวยเหลือเกินมองดูแล้วไม่เบื่อ ได้ยินเหลือเฟือ ที่มือใครหนอ เจ้าของอยู่ไหนโปรดจะได้รับรอ เจ้าคงดินสอ แล้วก็พญา ใบสีดั้งเดิมนั้นเป็นของพราหมณ์แต่ก่อนแล้วเข้ามาสอนในพุทธศาสนา โบราณการก่อนเขาใช้กันมา เมื่อถึงเวลาที่พิธีสำคัญ ส่วนใบสีจากนาคที่เป็นใบสีดวง โลกนาคโลกคน สำหรับพ่อนี้หนอ นำเข้าใช้จริง ไม่ต้องแยกยอ ใบสีนี้หนอ สวยเหลือเกิน ชมแล้วชมเลย เอาโฮหน่อยโฮหน่อย ชมแล้วชมเลย ตะลึงเปรียบเทียบ ช่างเทียบลงตะลานนอ คนสี่คนสี่นิทานเมืองนอ ขอให้แม่พ่อดวงเจ้าบารมี ส่วนผ้าคลุมบายศรีใน 3 วันนี้เล่า ท่านนี้ได้ทูลกล่าว มันมีเหตุผลวัน 3 วันนี้ ถ้ามีคนของคนที่เราหลีกไม่พ้น ถ้ามีพุทธวิชา กิเลสตัณหาทำให้เราดิ้นไม่หลุด นอกจากคนบริสุทธิ์เช่นพ่อนาคนี้นา กุศลส่งให้ ได้บรรพชาได้บวชนาคสาสากุศลแบ่งบุญ แต่ยังได้แบ่งบุญให้กับทุกทุกท่าน คือบอกแบ่งการว่าลูกการกุศลส่วนยังไม่แต่งก้าวไม่แต่งกันทั้งคนที่ว่าดีก็ไม่พ้นในสงสารอนิจจา บุญเข้าเปลือกนักหนาไม่ถึงกับชาติที่เราเกิดบุญปันล้ำเลิศเลิศให้ได้เกิดเป็นคนนอเพื่อได้สร้างบุญต่อจะได้สืบรอไว้เป็นข้าวห่อในภพชาติต่อไป ขอประเทศไทยเอ๋ยเอาโหน้อยโหน้อย รวยด้วยเทพมงคลจงช่วยให้แผ่นดินไกลสีทั้งพ่อนาคแม่นาคสาธุชนคนดีได้เป็นมหาเศรษฐีกันทั่วทุกคน ขอบุญกุศลที่ส่งพ่อนาคเข้าโบสถ์จงกลับรุ่งโรจน์ไม่มีเสื่อมถอยก็ให้รวยทรัพย์สินเงินทองแพร่งรองที่ทั้งผู้หลวงตัวน้อยๆจงไม่มีวันสิ้นสุด บวชนาคครั้งนี้นานับว่ามีบุญมากเกิดชาติหน้าอีกชาติจงมามีบุญผล มีสวยรวยทรัพย์ไม่มีคำว่าอับจน มีบ้านใหม่เหลือล้นเก็บเอาไว้สักหน่อย จำเริญสุขทุกทุกท่านโปรดสดับฟังนิทานคำกลอนเกิดขึ้นที่ฟัง คนหลวงสาครกับแม่ลูกอ่อน ดาวเศรษฐี จงมีทรัพย์ไหลตามไปกับ เจ้าหนุ่มชาวนา เมื่อได้รับสมบัติมาโบราณในบิดา มารดอนคือความรักเป็นนางรัก ไม่ถือฐานะเป็นสิ่งแน่นอนจนกระทั่ง ทั้งลูกอ่อนผู้นาอ่อนอ่อนก็เลยตกต่ำความยากจน คนลำบากยามตกยากลำบากจน ต้องเผาถ่านเป็นงานประจำเช้ายามค่ำเป็นภาระเข็น ถึงยามตรอกก็บุตรดาไร้ที่พึ่งพาเมื่อหาแลเห็นน้ำตาไหลสม ตกกระเซ็นเป็นพลายากเย็น ระทมทน จวบกระทั่งนางตั้งท้องเป็นครั้งที่สองมนมองราศี ก็มองแม่ท้องแก่เต็มทีก็ลูกดวงปี ก็สุข การศึกษา น่าสงสาร ทนอยู่ไปนานคงไม่ได้ผล ตกลงใจจะกลับไปบ้านตน เพราะเห็นลูกจะทนทุกข์ทรมาน เอาลูกใส่เอว แล้วตั้งอ่านตัวคอยทาง ไปตามภาษาระหกระเหิน เดินทางมายังสนธยา ก็เอาลูกใส่เมียเกิดเจ็บท้อง ก็ไม่โห โอ้ จะทำไฉนมาถึงได้เพียร เพียรหักใจทำทนฟังต่อไป ด้วยใจเมตตา เอาละ เอาละ เดี๋ยวก่อนเด้อ เอาละเนาะ สนุกสนาน
ทำขวัญนาคครับ
ช่วงนี้จะได้เวียนเทียนเนาะ เวียนเทียนรอบบายศรี
โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนครับ สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับผม
ว่าจะเสร็จพิธีแล้วเนาะ
ทำขวัญ ทำขวัญเณรครับ ทำขวัญนาค
นะครับ แล้วก็กำชับเวลาหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเณรเนาะ
บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนครับ สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับ มีนาคอยู่ 56 นาคครับปีนี้
เดี๋ยวขอปิดพัดลมแถวๆ นี้
เป็นตัวแทนของจังหวัดสุโขทัยครับ สำนักปฏิบัติธรรมครับ วัดเชิงผาครับ
เดี๋ยวจะได้เวียนเทียนรอบบายศรีนี่ก่อนแล้วเนาะ เวียนเทียนรอบบายศรีนี่ก่อนละ เพราะว่าเดี๋ยวจะนั่งไกล ตางหลังก็คงจะบ่ได้เวียนแล้วเนาะ เพราะว่าจะไปไกลเกินไป เอามาเวียนเฉพาะใกล้ๆ เนี่ยเนาะ พี่น้องก็กระเถิบเข้ามาแถว
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้า เจอกันใหม่ครับ สวัสดีมีความสุขครับผม